และวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่อาณาจักร TJM กันค่ะ กับผู้จัดจำหน่ายชุดอุปกรณ์ออฟโรดระดับโลกกันเลยค่ะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ สุดพิเศษเลยสำหรับลูกค้านะคะที่จะออกรถตัว Wildtrak 3.0 V6 ของเราเองค่ะ ราคา 1,534,000 บาทค่ะ รับฟรีไปเลยค่ะ เลือกรับเป็นชุดแต่ง TJM นะคะ มูลค่าถึง 120,000 บาทเลย วันนี้นะคะ ปุ๋ยจะพาไปดูรอบคันเลยนะคะว่า TJM นะคะเขามีชุดแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ไปดูที่ด้านหน้านี่เลยค่ะ เริ่มที่ด้านแรกเลยตัวแรกเลยนะคะ จะเป็นตัวกันชนหน้าเหล็กนะคะ ตัวนี้แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงแน่นอนนะคะ ตัวนี้จะขึ้นเป็นโครงขึ้นด้านบนอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างเขานะคะ จะมีตัวแผ่นกันกระแทกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะกันเวลาที่ลูกค้าออกออฟโรดนะคะ กันโคลนกันหินที่จะกระเด็นเข้าใต้ห้องเครื่องนั่นเองนะคะ พร้อมกับนี่เลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ติดตั้งอุปกรณ์ชุดแต่งนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เขาเว้นเว้าเซ็นเซอร์ทุกจุดนะคะที่มากับฟอร์ดนะคะ ยังคงใช้งานได้คงเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล่องเรดาร์ต่างๆนะคะ ใช้งานเหมือนเดิม 100% แน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับตัวลากพ่วงให้ด้วยนะคะ และด้านหน้าของเขานะคะ จะมีตัวไฟ 2 ดวงแบบนี้นะคะ เป็นไฟสปอตไลท์นั่นเองค่ะ เวลาที่ลูกค้าออฟรถตอนกลางคืนขับตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ ไฟจะได้สว่างแล้วก็มองเห็นได้ระยะไกลนั่นเองค่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวนี้นี่เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวเสาสัญญาณนะคะ ถ้าในกรณีลูกค้าที่เดินทางนะคะ แล้วก็ไปอยู่ในมุมที่มันอับสัญญาณนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถรับสัญญาณได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่เลยค่ะล้อแม็กของเขานะคะ เช่นเดิมค่ะ จะเป็นของตัว TJM นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 17 นะคะ แล้วก็เพิ่มตัวยาง BF ตัวนี้นะคะ เป็นยาง BF Goodrich นั่นเองค่ะ ในการออฟโรดนะคะ ยาง BF นะคะ ใช้งานได้ทนทานและยาวที่สุดในบรรดายางออฟโรดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าทำการเปลี่ยนโช้คด้วยนะคะ แล้วก็เสริมแหนบเข้ามาด้วยนะคะ ในการเสริมแหนบของเรานะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะรับน้ำหนักเป็น 300 400 หรือ 500 กิโลนะคะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ มาพร้อมตัวรับประกันจาก TJM ด้วยนะคะ ถึง 3 ปีเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะใช้งานไม่มีรับประกันหรือว่ากลัวว่าจะแบบขับรถไปแล้วมีปัญหาเนี่ยค่ะ TJM เขารับประกันให้ถึง 3 ปีแสนโลเลยนะคะ มาดูด้านข้างตัวนี้ค่ะ นี่เลยเขามาพร้อมกับตัว rack หลังคานะคะ ตัวนี้นะคะรับน้ำหนักได้ถ้าจุดหยุดนิ่งนะคะ อยู่ประมาณ 400 กว่ากิโลนะคะ แต่ว่าถ้ารับน้ำหนักใน ระยะขับขี่หรือการขับขี่ความไวนะคะ จะอยู่ประมาณ 300 กิโลนั่นเองนะคะ ส่วนถังด้านบนตัวนี้นะคะ จะเป็นถังใส่อุปกรณ์นะคะสำหรับใส่สัมภาระที่ลูกค้าจะขนของหรือใส่อุปกรณ์ของตัวเองนะคะ ไว้ในการออฟโรดหรือว่าการแคมปิ้งนั่นเองค่ะ และนี่เลยค่ะด้านล่างตัวนี้นะคะของ TJM เขาก็จะเป็นตัวบันไดข้างนะคะ ตัวบันไดข้างตัวนี้นะคะ เราไม่ได้ทำการเจาะตัวรถใดๆเลยนะคะ ตัวนี้มันจะตรงรุ่นเลยนะคะ จะมีช่องมี เขาเรียกว่าติดตั้งอุปกรณ์โดยไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับตัวรถหรือว่าเจาะตัวรถนั่นเองให้เสียหายให้หลุด warranty เลยนะคะ ตัวนี้นี่เลยมาพร้อมแบบนี้เลยแข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลนะคะ ตัวบันไดข้างตัวนี้ นี่เลยค่ะ แบบนี้โอ้โหสำหรับลูกค้าที่ชอบนะสายแคมปิ้งนี่เลยค่ะ ต้องแบบนี่เลยเป็นเต็นท์ตัวนี้เลยนะคะ มีด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรายังมีทั้งอุปกรณ์แคมปิ้งให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้กลาง หรือว่าเป็นโต๊ะของแคมปิ้งนั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นกล่องตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นปั๊มเบรก เอ้ยเขาเรียกว่าปั๊มลม อย่างนี้สำหรับลูกค้าที่แบบเอาไว้ใช้งานเพิ่มเติมนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเขาเรียก bed rack ใช่สำหรับที่ลูกค้าที่อยากจะติดตั้งในตัวเต็นท์นะคะ ปกติอะค่ะ ถ้าลูกค้าไม่ติดตัว bed rack นะ มันจะสามารถติดตั้งตรงหลังคาตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่คงตัวหลังคาไว้เราก็มาติดตรงท้ายกระบะได้ด้วยนะคะ ก็คือเพิ่มตัว bed rack ตัวนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ติดตั้งเต็นท์เพิ่มได้ด้วย มาดูด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้นะคะ ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นตัว LED แล้วนะ แล้วก็นี่เลยกันชนนะคะ ตัวกันชนท้ายนะคะของ TJM นะคะ เขาก็จะมีตัว สำหรับลากให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เลยเรียกง่ายๆ ก็เหมือนกับพวกปากนกแก้วค่ะสำหรับไว้ลากพ่วงลากเรือนั่นเองนะคะ หัวเรือแล้วก็เราก็ยังคงเซ็นเซอร์ทุกๆจุดให้กับคุณลูกค้าของตัวรถนะคะ ยังใช้งานคงเดิมนะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าเซ็นเซอร์จะเพี้ยนไหมอุปกรณ์จะยังทำงานเหมือนเดิม 100%ไหมตัวนี้ 100%แน่นอน confirm เลยค่ะ ตัวนี้เขาจะมีตัว roller ให้ด้วยนะ ตัวนี้จะเป็น roller shutter ไฟฟ้านะคะ สามารถเปิดปิดที่ท้ายกระบะก็ได้ หรือจะเป็นที่รีโมทก็ได้ด้วยลืมบอกไปหนึ่งตัวหนึ่งนะคะ สามารถนี่เลย ตัว เขาเรียกฝาท้าย ฝาท้ายตัวนี้จริงๆอ่ะมันจะเป็นตัวผ่อนแรงนะคะ แล้วก็ตัว slope เป็นโช้คนั่นเองนะคะ เวลาเราเปิดนะคะ ฝาท้ายก็จะค่อยๆเลื่อนลงมาหรือว่าเปิดลงมานะคะ อย่างช้าๆเลย มาดูที่เต็นท์กันบ้าง ตัวนี้นะคะ ตัวเต็นท์อ่ะรับน้ำหนักได้ถึง 400 กิโลนะคะ เดี๋ยวลองขึ้นให้ดู ตัวนี้จะมีบันไดข้างให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย โอ้โห เรียกได้ว่าภายในนะคะ แบบกว้างขวางมาก ตัวนี้นะคะสามารถนอนได้ถึง 3 คนเลยนะคะ ลูกค้า เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ เพียงติดตั้งตัวเต็นท์ตัวนี้เพิ่มนะคะ โอ้โห สบายมากเลย ดูดิ คือนอนแบบสบายแล้วก็ข้างบนจะเป็นแบบเหมือนฟูกด้วยนะคะ นิ่มๆนะ ไม่ได้แข็งนะ มีแบบเหมือนเขาเรียกเป็นพรมอะค่ะ เหมือนนุ่มๆนอนได้ มีแค่ผ้าห่มหมอนก็เรียบร้อยนอนได้เลย ได้กว้างๆแบบนี้เลยสำหรับสายแคมปิ้งโดยเฉพาะเลยนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตลงก่อนนะ อันนี้รับน้ำหนักได้ 400 กิโลนะคะ โอ้โห เป็นยังไง อย่างเท่ มาพร้อมทุกสิ่งเสร็จสรรพ และก็นี่เลยค่ะ ด้านข้างตัวนี้เขามีช่องเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมสำหรับสายแคมปิ้งให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ มีหลากหลายเลย มีทั้งพั่วมีทั้งแบบอุปกรณ์แว่นนะคะสำหรับลูกค้าที่ไปออกออฟโรดจริงๆนะคะ มีอุปกรณ์ครบครันด้วย เอาสวยนะ เลิศอยู่นะ และที่พลาดไม่ได้ นี่เลยสำหรับคุณผู้หญิงเนาะเข้าป่า เราอาจจะแบบเขินอายในการอาบน้ำนี่เลยค่ะ เรามีห้องน้ำด้วย ตัวนี้คือที่ม้วนไปคือม้วนเก็บไปเนี่ยคือเป็นห้องน้ำส่วนตัวนะจ๊ะ สามารถเปิดออกมาและนี่ไฮไลท์เขามีฝักบัวด้วยจ้า สำหรับคุณสาวๆไม่ต้องเขินไม่ต้องอายและไม่ต้องแบบใส่ผ้าถุงอาบน้ำแบบตามลำธารและเรามีห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วยนะ แล้วก็นี่เลยเป็นกล่องเก็บน้ำนะคะ กล่องเก็บน้ำอันนี้สามารถเก็บแบบน้ำสะอาดว่างั้นน้ำกินได้ด้วยนะคะ อันนี้มาเขา ให้ถึง 50 ลิตรกันเลยเนาะตัวนี้สำหรับลูกค้าที่แบบอยากจะได้แบบน้ำแบบพกน้ำไปด้วยก็ใส่กับตัวนี้ไปได้เลยนะคะ และนี่เลยข้างหน้าก็จะเป็นตัว snorkel นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ตัว snorkel นะคะของ TJM นั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็โทรติดต่อเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0935199226 นะคะ หรือจะเข้ามาหาน้องปุ๋ยได้ที่ฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ โปรโมชั่นดีๆ รอคุณอยู่นะคะ ชุดแต่งหล่อๆก็รอคุณลูกค้าอยู่เช่นกันค่ะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษของเรานะคะสำหรับลูกค้าที่ออกตัว Wildtrak 3.0 V6 ของเรานะคะ เลือกรับฟรีชุดแต่ง TJM นะคะ เลือกรับได้เลยค่ะ มูลค่าสูงสุดถึง 120,000 บาทนะคะ หรือนะคะจะเลือกรับเป็นโปรดอกเบี้ย 0%ก็มีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาหาน้องปุ๋ยได้ที่ฟอร์ด RA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ของเรานะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ